เหรียญหนึ่งบาท ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แบบไหนที่ทางร้านเมตตามหามงคลประกาศรับซื้อ และแบบไหนที่ทางร้านไม่ได้รับซื้อ คลิปนี้มีคำตอบครับ กรุณาดูให้จบนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาเป็นคลิปที่ทั้งตอบคำถาม แล้วก็คลิปประกาศรับซื้อนะครับ เกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ว่าเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แบบไหนที่ทางร้านเมตตามหามงคลได้ประกาศรับซื้อ และแบบไหนที่ทางร้านไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้ มีคนส่งเหรียญหนึ่งบาทปี สองห้าสามแปด เนี่ยมาทั้งทางเฟซทางไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีทั้งแบบบล็อกหาง่ายแล้วก็บล็อกหายากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่รับซื้อแล้วก็แบบที่ไม่ได้รับซื้อนะครับ ฉะนั้นเป็นแบบไหนเนี่ยก็ไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากท่านไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการเหรียญเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยกันละกันนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทคิวโปนิกเกิลครับ ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ จำนวนการผลิตสูงถึง ห้าร้อยแปดสิบเก้าล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ดังนั้นเหรียญห้าเหรียญหนึ่งบาทขออภัยครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยจึงเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะ มีจำนวนการผลิตค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นเหรียญหนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บล็อกธรรมดาแบบนี้นะครับ ดูนะครับ พลิกจากด้านหน้ามาด้านหลัง เป็นพระเศียรกลับครับ หรือพลิกจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ เป็นพระเศียรกลับครับ ถ้าบล็อกธรรมดาแบบนี้ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับ ดูเดี๋ยวให้เทียบกับกระจกให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นนี่ครับ อย่างนี้เรียกพระเศียรกลับนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสใหม่ เห็นไหมครับ ด้านหน้า เห็น เห็นด้านหน้าไหมครับ ด้านหน้าตั้งขึ้น ด้านหลังหันลง เห็นไหมครับ ด้านพระเศียรหันขึ้น แต่ด้านหลังวัดหันลง อย่างนี้เรียกพระเศียรกลับนะครับ ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับ ก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีสามแปดบล็อกธรรมดาเนี่ย ทางร้านยังไม่ได้ซื้อรับซื้อนะครับ แต่ถ้าคุณมีเหรียญหนึ่งบาทปีสามแปดนะครับ บล็อกแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง นี่ หรือพลิกด้านหลังนะครับ แล้วมาด้านหน้า เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสามแปดบล็อกพระเศียรตรงนะครับ เดี๋ยวเทียบกับกระจกให้ดู เพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ พระเศียรหันขึ้น ด้านวัดก็หันขึ้นเหมือนกันนะครับ แบบนี้เรียกเหรียญพระเศียรตรงนะครับ ถ้าคุณมีเหรียญพระเศียรตรงของปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ทาง Facebook เลยครับ เมตตามหามงคลนะครับ ทางร้าน ยินดีรับซื้อนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปี สองห้าสามแปด นะครับ บล็อกพระเศียรตรงอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นชัดไหมครับ ด้านหน้าด้านพระเศียรหันขึ้น ด้านหลังด้านหลังวัดก็หันขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ คือเขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงครับ ถ้าคุณมีเหรียญหนึ่งบาทปี สามแปด พระเศียรตรง สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้กับทาง Facebook นะครับ เมตตามหามงคลนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บล็อกพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับ พระเศียรตรงเนี่ยเดี๋ยวผมทบทวนให้หลายๆครั้งก็แล้วกัน เพราะว่าทุกวันนี้นะครับยังมีคนเข้าใจผิดเรื่องพระเศียรตรงพระเศียรกลับค่อนข้างเยอะนะครับ จากข้อความในเฟซหรือในไลน์เนี่ยคนเข้าใจผิดเรื่องพระเศียรตรงพระเศียรกลับเยอะมากนะครับ พระเศียรตรงคือถ้าพลิกข้างนะครับ พลิกข้างคือพลิกแบบนี้นะครับ บางคนพลิกกลับอย่างนี้บอกพี่หนูมีเหรียญพระเศียรตรงพลิกกลับอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อย่างนั้นเขาเรียกว่าพลิกพลิกกลับนะครับพลิกกลับด้านนะครับ ถ้าพลิกกลับด้านอย่างเงี้ยมันตรงทุกเหรียญอยู่แล้วครับ เพราะว่าอ่ะอย่างเหรียญเนี้ยนะครับ เนี่ยพลิกกลับอย่างนี้มันตรงอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ้าพลิกกลับแบบนี้ตรงตรงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญหาง่ายครับ พลิกกลับอย่างนี้ยังไงก็ตรงนะครับ แต่เหรียญพระเศียรตรงเนี่ยให้ใช้วิธีการพลิกข้างเท่านั้นนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ด้านพระเศียรเมื่อกี้สังเกตนะครับ เอาใหม่นะครับ ด้านพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับ พอพลิกข้างนะครับ พลิกข้างแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังวัดตรงนี้ก็ชี้ขึ้นเหมือนกัน เห็นไหมครับ ด้านหลังชี้ขึ้นเหมือนกันเป๊ะๆเลย หรือพลิกจากด้านหลังมาด้านหน้าดูนะครับ ตอนนี้ยอดเจดีย์หลังวัดชี้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ พลิกข้าง เห็นอะไรไหมครับ พระเศียรก็ชี้ขึ้นไม่ชี้ขึ้นเหมือนเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ พระเศียรหันขึ้น พลิกข้างไปด้านหลัง ยอดเจดีย์ก็ชี้ขึ้นนะครับ เรียกว่าพระเศียรตรง เหรียญแบบนี้มีราคาซื้อขายนะครับ แต่ขอให้เป็นของปี สามแปด นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีปีนี้นะครับ ก็เหรียญหนึ่งบาทปี สามแปด ถ้าใครมีบล็อกพระเศียรตรง สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อในราคาสูงถึงหลักพันนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคาที่ Facebook เมตตามหามงคลนะครับ หลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์ถามกันมากแล้วครับว่า ส่งรูปไปขายได้ที่ไหน สามารถขายประเมินราคาได้ที่ไหน เออคุณเข้ามาดูคลิปก่อนนะ อย่าอย่าดูแต่หน้าปกคลิปนะครับ กดเข้ามาดูคลิปก่อนนะครับ ในคลิปจะบอกว่าคุณส่งรูปที่ไหนนะครับ ส่งรูปมาทาง Facebook นะครับ เมตตามหามงคลนะครับ ส่วนวิธีการถ่ายรูปให้คุณถ่ายแบบนี้นะครับ ให้ถ่ายแบบนี้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ถ่ายให้เห็นแบบทางด้านพระเศียรและด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ เพราะว่าแอดมินเขาจะได้รู้นะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ พระเศียรตั้งขึ้น ด้านก้อยก็ตั้งขึ้นนะครับ ก็แอดมินเขาจะได้รู้นะครับว่ามันเป็นเหรียญ อะไร ยกตัวอย่างนะครับ บางคนหลายคนตอนนี้ยังเจออยู่เลยครับ ถ่ายมาแบบเนี้ย ถ่ายมาแบบนี้แอดมินเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นเหรียญอะไรกันแน่นะครับ ถ่ายแบบนี้ แอดมินอาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับ เพราะแอดมินเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ทุกวันนี้ขอความกรุณาครับ งดถ่ายเป็นวิดีโอก่อนนะครับ เพราะว่ามีข้อความเข้ามาวันหนึ่งเยอะมากๆนะครับ ทั้งทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับ เพราะว่าก่อนจะโหลดวิดีโอได้เนี่ย บางคนถ่ายแบบ Full เอช ดี มาเลย บางคนถ่ายแบบ นานมากๆครับ บางคนถ่ายแบบหมุนไปหมุนมาเป็นนาทีนะครับ คือมันโหลดนานครับ แล้วข้อความมันเยอะมากครับ ทุกวันนี้อ่านไม่ทันจริงๆนะครับ ข้อความขอโทษด้วยนะครับ บางคนส่งมาตอนเที่ยง เที่ยงหนึ่งนาทีบอกว่าทำไมไม่อ่าน คือใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าข้อความเยอะมากนะครับ ข้อความแบบโอ้โหส่งมาเป็นรายนาทีอะครับ บางทีแบบหนึ่งนาทีส่งมาสองนาทีส่งมาสามนาทีสี่นาทีห้านาทีส่งมารัวๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราพูดตรงๆว่าอยากอ่านทุกข้อความนะครับ อยากตอบทุกข้อความเลย แต่ว่ามันตอบไม่ทันแล้วครับ วินาทีนี้คือจะตอบกลับเฉพาะเหรียญที่ทางร้านได้ประกาศรับซื้อไปเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทางร้านตอนนี้ขออนุญาตตอบกลับเฉพาะเหรียญที่ได้ประกาศรับซื้อไปแล้วเท่านั้นนะครับ ถ้าเหรียญไหนที่ผมไม่ได้ตอบกลับ คือแปลว่าทางร้านอาจจะยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ หรือ น้องๆเข้าใจกันผิดไปเองนะครับ คือมีหลายคนเนี่ยเข้าใจเรื่องพระเศียรตรงพระเศียรกลับเยอะมากๆนะครับ คลิปนี้ก็ขออธิบายไปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้พร้อมกันอีกทีนะ อ่ะ เดี๋ยว ดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้เห็น เห็นไหม โฟกัส โฟกัสได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านพระเศียรหันตั้งขึ้น ด้านก้อยหันลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมอ่า ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกพระเศียรกลับนะครับ บางคนบอกว่าพี่ผมมีพระเศียรตรงส่งมา โอ้โห กลับโคตรชัดเลยนะครับ แบบนี้เรียกพระเศียรกลับนะครับ น้องๆดูไว้นะครับ ด้านพระเศียรตั้งขึ้น แต่ด้านก้อยเนี่ยหลังวัดหันลงเห็นไหมครับ แบบนี้เรียกพระเศียรกลับไม่เรียกพระเศียรตรงนะครับ แบบนี้ทางร้านยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งบาทปีสามแปดบล็อกพระเศียรตรงแบบนี้เห็นไหมครับ พระเศียรตั้งขึ้น ด้านก้อยตั้งขึ้น แบบนี้เรียกพระเศียรตรง แบบนี้มีราคาซื้อขายนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีสามแปด ถ้าใครมีนะครับอยู่ในบ้านเนี่ย ลองพลิกดูทุกเหรียญเลยนะครับ บางคนบอกมีเยอะ โอ้ ถูกต้องครับ เพราะว่าเหรียญผลิตเยอะครับ มีเยอะไม่แปลกเลยครับ ถ้าใครมี ช่วยลองพลิกดูทุกเหรียญเลยนะครับ ทุกเหรียญในบ้านคุณอะลองพลิกดูเลยว่าเหรียญหนึ่งบาทปีสามแปดอะ เหรียญพระเศียรตรงอะคุณมีหรือเปล่า ถ้าคุณมีส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ทาง Facebook นะครับ เมตตามหามงคลนะครับ ย้ำนะครับ ส่งตอนนี้ส่งมาช่องทางเดียวนะครับ Facebook เมตตามหามงคลนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อเสมอนะครับ ถ้าคุณมีเหรียญที่ทางร้านประกาศรับซื้อเอาไว้นะครับ ก็บางคนก็ถ้าตอบกลับช้าเนี่ยใจเย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าแอดมินเนี่ยมีแค่คนเดียวนะครับ ก็ดูกันแบบโอ้แล้วบางทีผมไปช่วยดูบ้างอย่างนี้นะครับ เพราะว่าวันหนึ่งก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ บางทีแอดมินเขาก็ไม่รู้ว่าเอ้ยคุณถ่ายรูปมาอะไรนะครับบางขอความกรุณานิดนึงครับ ถ่ายรูปชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรง พระเศียรกลับอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ่ายกับกระจกมานะครับ จะเข้าใจง่ายๆนะครับ บางคนถ่ายมาเป็นรูปเดียวก็ไม่รู้นะครับ บางคนถ่ายเป็นวิดีโอกว่าจะโหลดเสร็จก็นานมากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ถ่ายเป็นรูปเดียวกับกระจกชัดๆก็แล้วกันนะครับ แอดมินเขาเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในวงการเหรียญนะครับ สวัสดีครับ